สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้อยู่กับผม Personate ใน Overwatch 2 ครับ ล่าสุด patch Hotfix ซีซั่น12 มาอีกแล้วนะครับ อันนี้นับเป็น patch ที่ 3 ของซีซั่นนี้แล้วนะ ถือว่าปรับเร็วมากๆนะครับ อันนี้ก็ชื่นชม dev นิดนึงแล้วกันที่ขยันปรับอย่างน้อยเราได้เห็นว่ามีการพยายามปรับสมดุลเกิดขึ้นเยอะเลยนะครับ แต่ในความขยันนี้เนี่ยผมก็เข้าใจนะว่าบางคนอาจจะตังหงิดเหมือนกันว่า เอ๊ะ ปรับไปปรับมาปรับดีบ้างบางทีก็มั่วบ้างสุดท้ายจะยังไงกันแน่ มันก็เกิดคำถามนี้ได้ อันนี้ผมว่าแฟร์ไม่แปลกใจนะครับ แต่เอาเป็นว่าในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึง patch ที่ 3 ประจำซีซั่น 12 กัน แล้วบอกเลยเดี๋ยวกลางซีซั่นผมว่ามีอีก patch หนึ่งแน่นอน ที่สำคัญก็คือคลิปที่แล้วเนี่ยผมพูดเผา Juno ไปซะเยอะด้วย <laughs> เดี๋ยวต้องมาคุยกันหน่อยนะครับ ผ่านมา week นึงเนี่ยได้เห็นทีมแข่งทั้งหลายเลือกหยิบ Juno มาเล่นกันเพียบเลย สรุปแล้ว Juno เป็นยังไงกันแน่ <laughs> เดี๋ยวมาคุยกันนะครับ คลิปนี้สั้นๆแป๊บเดียวจบแป๊บเดียวจบ เริ่มกันที่ patch ปรับสมดุลก่อนครับ ส่วนของแท้งนะครับมี 1 ตัวที่โดน nerf ก็คือ Winston นั่นเอง nerf damage คลิกซ้ายต่อวิจาก 75 เหลือ 70 หน่วย ก็ทำ damage ภาพรวมได้น้อยลงนะครับ ปิด damage ได้ช้าลงแน่นอน คอมเมนต์ในส่วนนี้เนี่ยผมมองว่าแท้งหลาย ๆ ตัวถูก buff มาถูกไหมทั้งความถึกแล้วก็บางตัวเนี่ยโดน buff damage ด้วยนะครับ จริง ๆ แล้วหลังจากแท้งโดน buff มหากาพย์กลายเป็น raid boss มาเนี่ยเท่าที่ผมอ่านเจอหลาย ๆ คอมเมนต์นะ คือหลาย ๆ คนเห็นว่าแท้งเนี่ยถ้ามันจะถึกขนาดนั้นน่ะโอเคก็ได้ แต่ว่าอย่าให้แท้งอ่ะทำ damage มหาศาลได้ได้ไหม เพราะว่ามันจะกลายเป็นว่าถึกก็แล้ว damage คุณก็ทำได้โคตรเยอะอีก จนตำแหน่ง DPS ที่ควรจะเป็นตำแหน่งหลักในการทำ damage เนี่ยโดนกลบไปเลยด้วยซ้ำพอ nerf ลิงแบบเนี้ยนะครับผมค่อนข้างเห็นด้วยนะเอาจริงแล้วกับ nerf เล็ก ๆ นี้ เพราะว่าลิงมันเป็นหนึ่งตัวที่เก่งมากๆ ในระดับการเล่นสูงๆนะครับแต่ว่าตัวที่ดูจะเฉิดขึ้นมาชัดเจนที่สุดในช่วงนี้เลยนะ ก็คือดีว่าครับจากที่เคยได้ buff Micro Missile ที่มันทำให้ได้ damage แรงจัดจ้าน ในตอนนี้เนี่ยก็เหมือนจะได้ buff ทางอ้อมจากการ nerf damage ลิงลงไปอีก คือมันแทนที่กันไม่ได้หรอกนะ การเล่น Winston กับการเล่นดีว่าเพราะว่าความสามารถพื้นฐานมันต่างกันถูกไหมแต่ว่ายังไงก็ตามดีว่าเนี่ยได้รับความนิยมมากขึ้นแน่นอนนะครับถ้าเราสังเกตจากโหมด rank ในตอนนี้ผมว่าแทบจะทุกระดับ rank หรือว่าใน rank ช่วงสูงๆอ่ะน่าจะเห็นดีว่ากันเยอะมาก หรือว่าการแข่งขันต่างๆ ก็ตามนะครับตอนนี้เราเห็นดีว่าเยอะมากๆเช่นกัน ตรงนี้ผมก็เลยแอบคิดอยู่ว่าเอ๊ะแล้ว nerf Winston แล้วเนี่ยจะมีการ nerf D.Va บ้างไหมนะ <laughs> เพราะว่าดีว่าเอาจริงๆก็คืออย่างที่บอก Micro Missile เนาะถ้า nerf สักเล็กน้อยก็ได้ไม่ต้อง nerf เยอะนะอย่างน้อยก็ nerf นิดนึงให้มันโอเค ในเมื่อ Winston โดน nerf แล้วดีว่าก็ควรจะโดนด้วยไหมประมาณนั้นนะครับ ต่อมามาส่วนของ DPS กันนะครับ ตัวแรกก็คือ Ashe nerf การ reload ต่อนัดจาก 0.2 เป็น 0.25 วิเพิ่มมา 25% นะครับnerf damage การยิงคลิกซ้ายด้วยนะครับจาก 40 เหลือ 35 หน่วย เวลาที่ไม่ได้กดคลิกขวาซูมยิงนะ คอมเมนต์ส่วนนี้ก็คือ nerf Ashe เนี่ยผมว่ามันไม่ค่อยน่าแปลกใจนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาตัวละครประเภทเคลื่อนที่เร็วเนี่ยโดน nerf ไปเยอะและเหลือเลือดอยู่ 225 หน่วยเนี่ยในขณะที่ฮีโร่ประเภท hitscan เนี่ยเราจะเห็นว่าเขาไม่ค่อยโดน nerf สักเท่าไหร่เลยเนาะตอนนี้ก็คือโดนและ 1 ตัวถ้วนนะครับแต่ถามว่า มันจะมีผลกับ Ashe มากขนาดนั้นไหมอ่ะส่วนตัวผมมองว่าไม่ขนาดนั้นครับ damage ภาพรวมมันลดลงแน่นอนเนาะจากการที่ reload ช้าลง แล้วก็ damage ยิงแบบไม่คลิกขวามันน้อยลงด้วย แต่ว่าสุดท้ายแล้วเท่าที่ดูการแข่งขันมานะครับ Ashe ก็ยังเป็นตัวที่เก่งอยู่ดี ต่อมาก็คือ Sombra นะครับอันนี้ buff ไวรัสไปครั้งที่แล้ว ตอนนี้คือโดน nerf แล้วนะครับ nerf damage over time หลังจากใช้โดรนจาก 90 เหลือ 75 หน่วย ลดลงมา 15 หน่วยนะครับถ้าเอาไปเทียบกับ buff ที่แล้วเนี่ยอันนี้ก็คือเหมือนปรับให้เป็น nerf ในภาพรวมของ damage นะแต่ว่าเอาจริงแล้วถ้าพูดในแง่ว่าโอกาสที่จะปิด damage ได้ของ Sombra ผมว่ามันคือ buff ในภาพรวม เพราะว่า damage burst จังหวะแรกเนี่ยมันสำคัญแทบจะที่สุดแล้วครับเพราะมัน damage แบบเข้าปึ้งเดียวเลยถูกไหมครั้งที่แล้วเนี่ยเขา buff เพิ่ม damage จังหวะที่ใช้โดรนเนาะ10 หน่วย สรุปคือ damage ของไวรัสทั้งหมดอ่ะมันลดลง 5 ก็จริง แต่ว่ามันแลกกับข้อดีที่ว่าจังหวะที่โดนปึ้งไปอ่ะมันโดนแรงขึ้นจาก buff ครั้งที่แล้วนั่นเองคอมเมนต์ส่วนนี้คือผมคิดว่า Sombra เนี่ยมันเป็นตัวที่น่ารำคาญมากๆเนาะจากการหายตัวตลอดเวลานะครับซึ่งเอาจริงหลายคนน่ะมักจะพูดเสมอว่ามึงเอาออกไปเหอะการหายตัวได้ตลอดเวลาเนี่ยเปลี่ยน mechanic เปลี่ยนการเล่นให้มันเป็นรูปแบบอื่นสักทีเถอะจะโผล่มาตอนไหนก็ไม่รู้เนาะแล้วคนที่ประสบภัย Sombra ที่สุดนะครับจะเป็นกลุ่มผู้เล่น casual เป็นส่วนใหญ่ หรือว่ากลุ่มผู้เล่นที่แบบ rank อยู่ในค่าเฉลี่ยก็คือ rank Gold rank Plat อะไรแบบนี้ซึ่งเป็นกลุ่มผู้เล่นที่มากที่สุดของเกมนะครับการ nerf นี้เนี่ยมันไม่ได้ช่วยให้ Sombra หายน่ารำคาญขึ้นขนาดนั้นเลย แต่จะช่วยให้มีโอกาสรอดจาก Sombra ล้วงเพิ่มอีกหน่อยนึงย้ำว่าหน่อยเดียว <laughs> เพราะว่าโดนไวรัสเต็มๆมันไม่แรงเท่าเดิมแล้วอะแต่ก็แน่นอนนะครับคือถ้า Sombra ยิงโดนหน่อยอ่ะไอ้ damage 5หน่วยที่หายไปมันยิงเพิ่มอีกนิดเดียวมันก็ตายอยู่ดีถูกไหมต่อยก็ได้ สมมุติว่าเราโดน Sombra ล้วงไม่มีคนช่วย ยังไงก็คิดว่าไม่น่าจะรอดได้อยู่ดีนะครับยิ่งใน rank กลางๆ บางทีแผงหลังก็ไม่ได้ช่วยกันดีขนาดนั้นอยู่แล้วด้วย ต่อให้ rank สูงๆบางทีถ้าเป็นจังหวะแบบทีเผลอ หรือจังหวะแบบกำลังเดินออกจากบ้านกลับไปจะเติมไฟให้เพื่อนอย่างเงี้ยแล้วโดน Sombra มาบูลลี่ บางทีก็สู้ไม่ได้นะครับต่อมาก็คือ support นะครับ Juno นั่นเอง ปรับให้ยิงกระสุนได้ถี่ขึ้นครับจาก 14.3 เป็น 15.5 หน่วย ก็คือมันจะกลับมาเป็น 34 นัดต่อวิแบบของเก่าที่เคย nerf ไปก่อนหน้านี้เนาะอันนี้ผมถือว่าเห็นด้วยเลยนะครับโดยเฉพาะในแง่ gameplay ว่ามันจะสนุกกว่าไหมอ่ะถ้าคุณสามารถได้ยิงปืนของคุณน่ะอย่างที่มันเคยเป็นนะครับเทียบกับการที่โดน nerf ไปตอนนั้นแล้วก็แบบยิงกระสุนออกช้ากว่าเดิมมันน่ารำคาญนะแล้วบางทีอ่ะคุณได้เล่น Juno แล้วคุณตายอย่างเงี้ยคุณยังไม่ทันได้ยิงอะไรขนาดนั้นเลย เพราะว่ามันยิงช้าลงพอปรับความถี่มาแบบนี้เนี่ยก็ต้องมีการ nerf ส่วนอื่นแทนอันนี้แน่นอนเนาะคือ damage ต่อนัดเนี่ยจะลดจาก 8 เหลือ 7.5 ครับแล้วก็ heal เนี่ยลดจาก 7 เหลือ 6.5 เนาะหมายความว่าปืนนี้ทำ damage ได้เยอะกว่า heal นั่นเอง ซึ่งมันก็เป็นมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับอ้างอิงจาก Overwatch Wiki นะ Juno เนี่ยทำ damage อยู่ที่ 98.3 หน่วยต่อวิครับแล้วก็ heal เนี่ย 85.19 หน่วยต่อวิครับรวมเวลา reload แล้วเนาะซึ่งพูดกันตรงๆเลยนะจากคลิปที่แล้วจำได้ไหมว่าผมพูดว่าอะไรเฮ้ย Juno มันดูไม่เก่งขนาดนั้นนะเว้ยฟังหลายๆคนพูดมาก็คือพบว่าทำอะไรได้ไม่สุดสักอย่างลองเล่นมาก็แบบยังไม่ขนาดนั้นน่ะไม่ค่อยว้าวจะมาแทน support ตัวไหนได้หรอตอนนี้ก็ต้องพูดกันตรงๆเลยนะครับว่าถึงจะเป็นแบบนั้นก็แทนได้ครับ <laughs> จากการแข่งขันในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับทั้งโซนเกาหลีญี่ปุ่นแล้วก็แปซิฟิกเลยนะมีหลายทีมเลือก Juno มาเล่นครับเราก็จะเห็นหลักๆเลยว่าเป็น Juno อนาเนาะแต่ก็ไม่ได้มีแค่นั้นนะคือมีทั้ง Juno บริกิตด้วยมีทั้ง Juno คิริโกะด้วยเหมือนกันนะครับแต่ไม่มี Juno ลูซิโอซึ่งในคู่ sup รูปแบบที่เราเห็นเนี้ยผมคิดว่า Juno เนี่ยน่าจะนับเป็น flex support นะจากปริมาณการ heal ที่นับว่าสูงมากนะครับคือถ้าเทียบอะสูงกว่าอานาอีกนะครับ heal ต่อวิเนี่ยแล้วก็การ heal เพื่อนที่ต้องใช้การเล็งสูงมากๆเช่นกันแต่เราก็อาจจะเห็นบางทีมเนี่ยให้ผู้เล่น main support เป็นคนเล่น Juno ส่วน flex support เนี่ยก็จะเป็นผู้เล่นอานาหรือว่าคิริโกะอะไรแบบนี้นะครับอันนี้มันก็ขึ้นกับแต่ละทีมเนาะขึ้นกับผู้เล่นในทีมนั้นๆด้วยเรื่องของปริมาณการ heal ในการเล่นจริงทั่วไปเนี่ยผมว่ามันมีปัญหาพอสมควรของตัว Juno เนาะยิ่งใน quick play หรือว่า rank เฉลี่ยนะครับพอเป็นตัวใหม่ปุ๊บเนี่ยคือผู้เล่นก็ยังไม่ค่อยรู้หรอกว่าเวลาเล่น Juno ควรจะทำอะไรบ้าง skill มันต้องประมาณไหนต้องใช้ตอนไหนอย่างเงี้ยยังไม่ get ภาพจนบางทีอ่ะปริมาณการ heal มันดู drop ลงเนาะหรือว่าบางทีครับบางคนเนี่ยเน้นเอา Juno ไปยิงซะด้วยซ้ำไปเพราะว่าเห็นว่ายิงได้แรงกว่า heal อีกนึกออกไหมจนมันทำให้เกิดความรู้สึกว่าเวลาที่เราเห็น Juno อยู่ในทีมของเราทีไรมักจะได้ heal ไม่ค่อยพอเว้ยอันนี้ก็คือจากประสบการณ์ที่ผมเจอเองด้วยเนาะคือเวลาเล่นแล้ว sup ในทีมเรามี Juno เนี่ยคือรู้สึกเลยว่าชิบหายละตานี้ heal ไม่พอหรือ heal ไม่ทันแน่ๆเลยวะทั้งที่จริงๆแล้วอะถ้าเทียบปริมาณการ heal ต่อวิอย่างที่บอกไปเนาะคือ Juno เทียบตัวเลขกันเนี่ยสูงกว่าอานาหรือว่าคิริโกะอีกนะครับแต่ว่าน้องมีแค่ skill speed อะดิที่จะ save เพื่อนได้เนาะไม่ได้มีแบบหลับ CC ศัตรูหรือว่าอมตะได้และอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญคือการที่จะเล่น Juno ให้มัน heal ได้เต็มประสิทธิภาพเนี่ย heal โดนเต็มๆได้เนี่ยคุณต้องเล็งแม่นๆเว้ยอันนี้คือความยากหลักเลยของผู้เล่น Juno นะครับไม่ใช่ว่ามันจะยิงนัดเดียวโดนปุ๊บแล้วมัน heal ไปเลยเต็มๆหน่วยนึกออกไหมต้องโดนทั้งชุดการยิงถึงจะได้ heal เต็มเม็ดเต็มหน่วยเพราะฉะนั้นแล้วผู้เล่นที่แบบไม่ได้ aim แม่นขนาดนั้นหรือว่า position ไม่ได้ดีขนาดนั้นทำให้เพื่อนหลุด line of sight ระหว่างที่คุณกำลังพยายาม heal เนี่ยมัน heal ได้ไม่ต่อเนื่องหรือว่า heal ได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยพูดถึงการแข่งขันอีกหน่อยนะครับก็คือตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นว่า Juno ถูกหยิบมาใช้ในการแข่งขันมากพอสมควรเนาะแต่ก็ไม่ใช่ทุกด่านนะครับที่จะหยิบมาเท่าที่สังเกตคือจะเล่นเมื่อเป็นด่านที่มีทางตรงยาวระดับหนึ่งKings Row อย่างเงี้ยจะมีบางช่วงเป็นทางตรงเนาะ Circuit Royal อย่างเงี้ยจะมีบางช่วงเป็นทางตรงถูกไหมรูนาสปีด่านใหม่อย่างเงี้ยก็เล่นได้นะครับถามว่าทำไมถึงมักเป็นด่านประเภทนั้นส่วนหนึ่งก็คือมันทำให้การใช้ skill คลิกขวาของ Juno มันเล็งแล้วก็ล็อกเป้าได้หลายตัวมากๆและที่สำคัญคือถ้ามอง ulti วิ่งไปเป็นเส้นตรงถูกไหมครับมันก็ใช้ง่ายเช่นกันในด่านประเภทที่เป็นเส้นตรงเนาะแล้วก็ประเภท comp เนาะที่เราเห็น คนหยิบมาเล่นกันทีมต่างๆหยิบมาเนี่ยก็มักจะเป็น comp ประเภท Standard Dive ครับไม่ใช่ comp brawl นะอันนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจเหมือนกันเป็น dive ทั่วไปแท้งเนี่ยมักจะเป็น D.Va ไม่ก็ Winston นะครับอาจจะมีเปลี่ยนบ้างอันนี้ก็ขึ้นกับทีมด้วย DPS เนี่ยก็มีตัวหนึ่งที่ต้องตามแทงได้ง่ายๆหน่อยก็คือส่วนใหญ่ผมจะเห็น Tracer เป็นหลักเลย DPS อีกตัวเนี่ยก็เลือกตามลักษณะ map ลักษณะของผู้เล่นที่ถนัดถ้ามีทางยาวระดับหนึ่งอาจจะเป็น hitscan อย่าง Ashe หรือว่าถ้าด่านแคบๆลดระยะง่ายๆอาจจะเป็น Venture หรือว่า Pharah สุดท้ายเนี่ยมันไม่ได้ fix ขนาดนั้นนะครับคือสุดท้ายมันอยู่ที่ทีมแหละว่าเลือกจะเล่นอะไรมากกว่ากันผู้เล่นถนัดอะไรในจังหวะนั้นแต่ที่ไม่เห็นก็คือ comp ประเภท brawl ถูกไหมคือส่วนหนึ่งผมว่าโซนตะวันออกอ่ะไม่ค่อยชอบเล่น comp ประเภทนี้ด้วยเว้ยแล้วก็ตอนนี้ในระดับสูงๆเนี่ย comp ประเภท brawl มันค่อนข้างจะแพ้ทาง comp ประเภทไวๆกลายเป็นว่าเราไม่ค่อยเห็น comp ประเภท brawl สักเท่าไหร่นะครับหลังจากเห็นการแข่งขันที่ใช้ Juno มาแล้วเนี่ยก็พบว่า skill E ของ Juno เนี่ยเป็น skill ที่สำคัญแทบจะที่สุดแล้วนะครับในการเล่นของ Juno เลยคือใช้อยู่ 2 แบบหลักๆเนาะเซตต้น fight เวลาจะเดินก็ได้เพื่อให้แทงเราเนี่ยสามารถเข้าถึงฝั่งตรงข้ามได้ง่ายขึ้นโดยไม่ต้องเสีย skill เช่น speed ให้ Winston เดินเข้าไปจี้ศัตรูได้ง่ายขึ้นโดดหา sup เขาได้ง่ายขึ้นไม่ต้องรีบใช้โดดตั้งแต่จังหวะแรกหรือว่าอีกแบบก็คือใช้ save sup อีกคนเวลาโดนโถมนี่แหละเวลาสมมติ Winston โดดเข้ามา Juno อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็ใช้ speed เพื่อให้อนาถอยได้เร็วโดยที่ Winston ก็จะเอ๊ะตามดีไหมเนี่ยตามไปเดี๋ยวก็ลึกเกินไปถ้าไม่ตามก็ฆ่าเขาไม่ได้ก็จะได้แค่บล็อกทางอะไรแบบนี้เฉยๆนะครับแปลว่าอะไรถ้าเมื่อไหร่ Juno ใช้ skill E พลาดมีโอกาสสูงมากที่ sup อีกคนจะตายนะครับเวลาที่โดนโถมเพราะว่า Juno ไม่มี skill อื่นๆแล้วที่จะใช้ save เพื่อนคนนั้นได้อย่าง skill shift เนี่ยก็เอาไว้ save ตัวเองเป็นหลักเนาะหามุมยิงอะไรแบบนี้ก็ว่ากันไปนะครับส่วนคลิกขวาเนี่ยก็ได้ทั้ง heal ทั้งทำ damage นั่นแหละหลังจาก buff damage มาแล้วเป็น85หน่วยเนี่ยผมถือว่า skill นี้แรงเอาเรื่องนะครับยิงเสริมไปอีกแป๊บเดียวก็คือสามารถปิด damage ตัวเลือด225หรือ250ได้เลยนะส่วนของ ulti นะครับใช้แบบ save เพื่อนได้ถ้าเขาไม่ได้มีของ deny เราขนาดนั้นอันนี้ต้องย้ำถ้าถามผมนะว่า ulti Juno กับ ulti ลูซิโออันไหนใช้ป้องกันได้ดีกว่ากันผมก็ยังจะตอบว่า ulti ลูซิโอดีกว่าอยู่ดีนะครับแต่ถามว่าของ Juno มันแย่ขนาดนั้นเลยไหมก็คงไม่ได้แย่ขนาดนั้นคือถ้าไม่ได้โดน deny หนักๆเช่นโดนอนา nade ในจังหวะที่ใช้ ulti พอดีหรือว่าโดน damage burst เช่นอาจจะโดน Pulse Bomb โดน Widow ยิงหัวโดน Ashe ยิงหัวอะไรแบบนั้น burst เร็วมากจนแบบหายไปเลยก็มีโอกาสตายค่อนข้างน้อยอยู่ดีนะครับอีกแบบที่เห็นก็คือการใช้แบบทำเกมเนาะอารมณ์คล้ายๆ Baptiste อะคือจะหามุม off angle ยืนแยกกับเพื่อนแล้วก็ใช้ ulti ให้ตัวเองเล่นไปเลยเดี๋ยวฉันแบกเองเสี่ยงไหมเสี่ยงนะครับแต่ว่ามันได้ทั้ง heal ทั้ง boost damage จาก ulti อยู่แล้วอ่ะก็มีโอกาสสูงมากที่จะปิดศัตรูเลือด225หรือ250ได้ใช้ร่วมกับคลิกขวาอย่างเงี้ยถ้าคุณบีบ skill เขาได้ด้วยก่อนแล้วเนี่ยก็ยิ่งมีโอกาสปิด damage ได้สูงขึ้นไปอีกนะครับอีกแบบก็คงเป็นการใช้ ulti ทั่วไปเลยคือใช้สวนกันใน fight ตรงๆเลยครับสมมุติว่าเราเห็น Juno ฝั่งตรงข้ามมันใช้มาศัตรูกำลังจะวิ่งมาใช่ไหมเราก็ใช้สวนไปเลย ulti Juno ของเราใช้สวนไปเลยมันก็อารมณ์แบบคล้ายๆใช้ ulti Kiriko สวนกันใช้นาโนสวนกันอะไรแบบนั้นนะครับโดยสรุปแล้วเนี่ยจากการดูการเล่นช่วงแรกๆที่เราเห็นว่า Juno ไม่น่าจะเก่ง ตอนนี้ทีมแข่งต่างๆ ก็หาวิธีให้ตัว Juno เนี่ยมันเล่น work จนได้เนาะ กลายเป็นว่าจากที่เคยมีคนพูดว่า Juno เผลอๆเนี่ยอ่อนกว่าบัวด้วยซ้ำนะครับ ตอนนี้ต้องพูดเลยว่าเผลอๆ Juno เนี่ยจะเป็น top tier ของ support ในตอนนี้เลยด้วยซ้ำนะ แต่ก็แน่นอนนะคือตัวมันก็ไม่ได้เล่นง่ายนะครับ ยิงเนี่ยสำคัญที่สุดแหละคือคุณต้องยิงโดนเว้ย skill จะใช้ก็ต้องคิดดีๆด้วยระดับหนึ่งเลยนะครับ โดนลงโทษได้ง่ายถูกไหมไม่ได้มี skill แบบ get out of jail free card อะแบบคิริโกะอย่างเงี้ย ไม่สามารถจะตายปุ๊บ TP ออกมาได้ ไม่สามารถแบบจะตายปุ๊บสู้ๆ save ตัวเองได้ ไม่มีนะครับ ต้องเล่นดู position ตัวเองดีๆ เอาจริงก็กลายเป็นว่า Juno เนี่ยเป็นหนึ่งใน sup ที่ผมรู้สึกว่าออกแบบมาสมดุลมากๆ อันนี้คือสมดุลดีมากๆ ไม่ได้มี skill ที่แบบโกงเกินไปเลย แต่ว่าก็เล่นได้ดีด้วย คือสมดุลดีแล้วก็เล่นได้ดีด้วย อันนี้คือโอ้โหหายากนะ เพราะว่าอย่างตอนคิริโกะถ้าเราเทียบกันเนี่ย คือคิริโกะมันค่อนข้าง broken อ่ะ มันโกงไปเลย มันแบบ OP ไปเลยนึกออกไหมครับ มันไม่ใช่ตัวที่สมดุลขนาดนั้นเนาะ เมื่อเทียบกับหลาย ๆ ตัว คลิปนี้ก็จบแล้วนะครับ ใครคิดเห็นยังไงก็ลองพูดคุยกันได้นะ ไปละ บ๊ายบาย